นู่นครับ ไปฝั่งนั่นแล้ว สองคันเลยครับเนี่ย ฟอร์ดเจ้าตัวคูโบต้าครับ 6610 ปะทะ L5018 โอ้ ลองดูครับ วันนี้ผมขอจัดสองคันนี้ครับ เป็น EP ที่ 2 ครับ คู่โหดสายปั่นมาแล้วครับผม ดูครับ ฟอร์ดปะทะคูโบต้าครับ นี่ ต่างรุ่นต่างยี่ห้อครับนี่ ปั่นโรตารี่ครับ บ้าสุดจัดครับ โหดโหดครับ แปลงเดียวกันครับเนี่ย โอ้ เจอฮอดพายุครับ ลมหัวกุด นี่ครับ สองคันอยู่ในที่เดียวกันเลยครับผม คูโบต้า ฝั่งนี้เป็นฟอร์ดครับผม มาดูการทำงานแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ สัมผัสกลิ่นอายกับฝุ่นเต็มๆ โน่น ไปฝั่งนี้แล้ว สงสัยจะจอดพักเที่ยงครับ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบสองรอบเนาะ ไปตามทุ่งนาเรื่อยๆครับ ดู น่าจะใกล้จอดกินข้าวแล้ว เรียบร้อย นี่ครับ พักรถแล้ว ป๊าดครับ ดูฝุ่นปั่นแม่สายโหดเลยเนี่ย นี่ครับ ลาไปพร้อมกับคันนี้เลย สุดจัดครับผม พักเที่ยงครับ กินข้าวครับ เป็นคลิปสั้นๆครับ นำมาฝากครับ โอ้ โรตารี่แล้วยังหมุนอยู่ครับ พักเครื่องครับ ดู โอ้ย ขี้ฝุ่นไหม โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้กับสายปั่นวันนี้นะ จัดคูโบต้าครับ ฟอร์ด 6610 ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ